สวัสดีเพื่อนทุกคนครับผมพบกับช่อง Online Studios เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับการ์ตูน Kimetsu no Yaiba และดาบพิฆาตอสูรกันต่อนะครับผมซึ่งเดินทางมาถึงตอนที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็ส่วนใครที่ยังไม่ดูตอนที่ผ่านมานะผมก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมได้ทำ playlist ไว้ให้ดูแล้วนะครับผม เอาก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ก็ส่วนเนื้อหาในตอนนี้จะเป็นไงก็ไปตามชมกันได้เลยครับ วันต่อมาทันจิโร่ก็ขอให้เด็กๆช่วยฝึกวิชาให้นะครับโดยถ้าเขาหยุดใช้ปราณเพ่งกระแสจิตตอนหลับเมื่อไหร่ก็ให้ใช้ไม้ตีฟูกตีเขาทันทีนะครับเมื่อตกดึกเด็กๆก็มาคอยเฝ้าทันจิโร่ขณะหลับอยู่ซึ่งเมื่อหลับไปสักพักทันจิโร่ก็เผลอหยุดใช้ปราณเพ่งกระแสจิตไปนะครับพวกเด็กๆจึงกระหน่ำตีทันจิโร่อยู่หลายครั้งจนถึงเช้า พอรุ่งเช้านะครับทันจิโร่ก็ไปที่โรงฝึกซึ่งอาโออิก็ถามว่ามาคนเดียวอีกแล้วเหรอซึ่งทันจิโร่ก็บอกไปว่าวันหลังจะชวนมาให้ได้นะครับจากนั้นทันจิโร่ก็เริ่มการฝึกซึ่งร่างกายของทันจิโร่ก็เริ่มชินกับการใช้ปราณเพ่งกระแสจิตขณะฝึกมากขึ้นแล้วนะครับและถ้าใช้ปราณเพ่งกระแสจิตได้นานมากเท่าไหร่พลังกายก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย จากนั้นทันจิโร่ก็มาดวลกับคานาโอะอีกครั้งนะครับในการวิ่งไล่จับซึ่งคราวนี้ความเร็วของทันจิโร่พัฒนาขึ้นมากจนคานาโอะนั้นตกใจนะครับและเกือบจะจับมือคานาโอะได้อยู่แล้วเชียวแต่คานาโอะนั้นชักมือหนีไปซะก่อนนะครับทำให้ทันจิโร่นั้นลื่นไถลหัวขมำไปเลย พอตกเย็นเมื่อทันจิโร่ฝึกเสร็จนะครับอิโนสุเกะและเซนิสึก็มาแอบดูที่ประตูจากนั้นทันจิโร่ก็ทดสอบเป่าน้ำเต้าให้แตกนะครับซึ่งทันจิโร่ก็สามารถเป่าให้แตกได้จากนั้นเด็กๆก็บอกให้พยายามฝึกจนเป่าน้ำเต้าขนาดใหญ่ให้แตกให้ได้นะครับโดยมีเซนิสึและอิโนสุเกะนั้นคอยแอบมองอยู่ รุ่งเช้าวันต่อมาเซนิสึตื่นขึ้นมาก็พบว่าทันจิโร่นั้นไปฝึกแล้วนะครับจากนั้นจุนทาโร่ก็บินมาและบอกให้เซนิสึนั้นไปฝึกวิชากับทันจิโร่เซนิสึเลยฝืนกินยานะครับจากนั้นอิโนสุเกะก็ตื่นขึ้นมาและพูดว่าไปกันเถอะมงอิสึ พูดชื่อคนอื่นผิดอีกแล้ว จากนั้นทั้งคู่ก็ไปหาชิโนบุที่โรงฝึกนะครับชิโนบุได้บอกว่าที่ทันจิโร่ฝึกอยู่นั้นก็คือปราณเพ่งกระแสจิตอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งจะทำให้พลังกายเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดจากนั้นชิโนบุก็ให้ทั้งคู่นั้นมาลองทำดูนะครับซึ่งทั้งคู่นั้นก็ไม่ไหวนะครับจากนั้นทันจิโร่ก็บอกเทคนิคต่างๆที่เขาได้ทดลองฝึกมาเพื่อที่จะใช้ปราณเพ่งกระแสจิตได้นานๆซึ่งทั้งคู่นั้นก็เริ่มท้อแล้วนะครับแล้วชิโนบุก็เดินมาบอกว่านี่เป็นวิชาขั้นพื้นฐานถึงจะทำได้ก็ไม่แปลกแต่การจะทำได้ก็ต้องใช้ความพยายามพอสมควรจากนั้นก็เดินมาตบที่ไหล่ของอินุสุเกะนะครับเพื่อยั่วให้อินุสุเกะนั้นมีแรงฮึดและบอกว่าใครๆก็ทำได้แต่อินุสุเกะกลับทำไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้แล้วนะนะครับทำให้อินุสุเกะนั้นฉุนขาและบอกว่าของแบบนี้เขาต้องทำได้อยู่แล้วจากนั้นชิโนบุก็เดินไปจับมือเซนิสึและบอกให้เซนิสึนะพยายามเข้าเธอจะเชียร์เขาอย่างสุดใจเลยนะครับทำให้เซนิสึนั้นมีแรงฮึดอีกครั้งและทั้งสองก็ตั้งใจฝึกอย่างเอาจริงเอาจังกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งคานาโอะก็ได้ยืนมองพวกทันจิโร่อยู่จากนั้นเธอก็โยนเหรียญเพื่อเสี่ยงทาย แล้วคานาโอะก็นึกถึงความหลังตอนเด็กๆนะครับที่เธออยู่ในสลัมแห่งหนึ่งและถูกพ่อแม่ทุบตีอยู่บ่อยๆและเอาเธอไปขายนะครับซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้คานาโอะนั้นกลายเป็นเด็กซึมเศร้าไม่รู้สึกกับอะไรกับสิ่งรอบตัวและไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เองนะครับ และในขณะที่คานาโอะถูกมัดและพาตัวไปหลังจากพ่อแม่ขายเธอนะครับคานาเอะและชิโนบุก็มาพบและเข้าไปพูดคุยและถามว่าเธอนั้นชื่ออะไรซึ่งคนที่ซื้อเธอมาก็บอกว่าเธอไม่มีชื่อพ่อแม่ไม่ได้ตั้งให้นะครับชิโนบุเลยบอกว่าจะซื้อละกันเด็กคนนี้นะครับแล้วก็หว่านเงินต่อหน้าผู้ชายคนนั้นแล้วก็พาคานาเอะแล้วก็คานาโอะนะวิ่งหนีออกมานะครับเมื่อกลับถึงบ้านชิโนบุก็อาบน้ำแต่งตัวให้คานาโอะแล้วก็บ่นกับคานาเอะว่าคานาโอะนั้นไม่ยอมทำอะไรเลยรวมถึงตอนกินข้าวด้วยถ้าไม่บอกก็จะไม่ยอมกินเด็กที่คิดเองและทำตัวเองไม่ได้ก็ไม่ไหวแล้วก็มันอันตรายด้วยถ้าอยู่คนเดียวก็ทำอะไรไม่ได้ก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย คานาเอะเลยให้เหรียญเงินกับคานาโอะไว้ใช้โยนตัดสินใจเวลาอยู่คนเดียวและสักวันถ้าคานาโอะเจอคนที่ชอบก็คงยอมเปิดใจและเปลี่ยนแปลงได้เมื่อโยนเหรียญตัดสินใจได้แล้วนะครับคานาโอะก็จ้องมองทันจิโร่อีกครั้งแล้วก็เดินจากไป และแล้วอีกาสื่อสารก็บินมาส่งข่าวว่าดาบเพลิงสุริยันของทันจิโร่และอินุสุเกะที่ส่งไปซ่อมนั้นเสร็จแล้วทันจิโร่เลยรีบวิ่งไปบอกอินุสุเกะนะครับซึ่งทั้งคู่ก็ต่างก็พากันดีใจและรีบวิ่งไปหาช่างตีดาบ เมื่อพวกช่างตีดาบมาถึงนะครับฮากาเนสึกะก็ได้เอามีดไล่ฟันทันจิโร่โทษฐานที่ทำดาบหักซึ่งเมื่อชิโนบุเห็นก็ถามอาโออิว่าเป็นการฝึกแบบใหม่หรออาโออิเลยตอบว่าจะใช่ได้ยังไงล่ะ จากนั้นช่างตีดาบคานาโมริผู้รับหน้าที่ตีดาบให้อินุสุเกะก็แนะนำตัวและถามอินุสุเกะว่าดาบจับเหมาะมือไหมนะครับซึ่งดาบเพลิงสุริยันของอินุสุเกะนั้นก็เป็นสีเทาครามครับ จากนั้นอินุสุเกะก็ได้ไปหาเอาหินมากระเทาะดาบให้เป็นเขี้ยวเหมือนแบบเดิมนะครับเมื่อคานาโมริเห็นแบบนั้นก็ฉุนขาและบอกว่าจะฆ่าไอเด็กเปรตนี่ทิ้งซะซึ่งก็ได้ทันจิโร่นะครับคอยห้ามไว้แล้วพวกช่างตีดาบก็กลับไปด้วยความไม่พอใจเป็นอย่างมาก วันต่อมาทันจิโร่ก็ได้ดวลกับคานาโอะอีกครั้งนะครับในการฝึกไล่จับและในครั้งนี้ทันจิโร่ก็สามารถเอาชนะคานาโอะได้จากนั้นก็เป็นการฝึกประสาทสัมผัสนะครับซึ่งทันจิโร่ก็สามารถเอาชนะอาคานาโอะได้อีกเช่นกันเมื่อเซนิสึและอินุสุเกะเห็นแบบนั้นนะครับก็ไม่รอช้านะครับรีบไปฝึกหนักกันทันทีเลยจากนั้นทันจิโร่ก็มาให้ชิโนบุตรวจร่างกายให้ซึ่งชิโนบุก็บอกว่าร่างกายของทันจิโร่นั้นหายดีแล้วสามารถออกไปทำภารกิจได้ส่วนการฝึกก็ลองเอาไปใช้ในตอนสู้จริงดูและทันจิโร่ก็ถามชิโนบุว่าเคยได้ยินเรื่องฮิโนคามิคามุระหรือเปล่าซึ่งชิโนบุก็บอกว่าไม่เคยทันจิโร่เลยถามต่อว่าแล้วปานอัคคีล่ะชิโนบุก็บอกว่าไม่เคยอีกเหมือนกันทันจิโร่เลยเล่ารายละเอียดให้ชิโนบุฟังเกี่ยวกับเรื่องที่พ่อของเขาเคยใช้ท่ารำคามูระตอนที่เขายังเด็กอยู่ซึ่งชิโนบุก็บอกว่ามีปานเพลิงอยู่จริงแต่ไม่ใช่ปานอัคคีแต่ถ้าเป็นเสาหลักเพลิงอย่างเคียวจูโร่อาจจะรู้อะไรก็ได้แต่โชคไม่ดีที่ตอนนี้ออกไปทำภารกิจทันจิโร่เลยขอตัวลาและบอกว่าถ้าเจอเคียวจูโร่จะลองถามดูแต่ก่อนที่ทันจิโร่จะไปชิโนบุก็บอกว่าเธอนั้นคาดหวังในตัวทันจิโร่ซึ่งทันจิโร่ก็รับปากชิโนบุนะครับ จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ขบวนรถไฟสู่นิรันดร์นะครับที่เคียวจูโร่กำลังเดินทางไปทำภารกิจซึ่งตอนนี้ก็มีอสูรออกไล่กินผู้คนในขบวนอยู่จากนั้นก็จบตอนนี้ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะครับผมซึ่งตอนหน้าก็จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับส่วนเนื้อหาในตอนหน้าจะเป็นยังไงนะก็คงติดตามคลิปต่อไปนะครับผมก็ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ก็ส่วนวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ